รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา 30 วินาทีนะคะ ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ 41 เก่งกาจมาก นี่คือศักยภาพของตระกูลโม่งั้นหรือ ต้องขอโทษด้วย เพราะเดิมทีสนามรบก็คือถิ่นฐานของผู้ชาย การที่ยอมเผชิญหน้ากับข้าตรงๆเช่นนี้ โดยที่ร่างกายเป็นแค่ผู้หญิงคนเดียว ไม่สิ อาจเป็นผีผู้หญิงก็ได้ ข้าก็คงต้องยอมรับในความกล้าหาญของเจ้า ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ข้าก็ต้องยกย่องให้พละกำลังเป็นสิ่งสำคัญ และเหตุใดผู้หญิงถึงไม่สามารถเผชิญหน้ากับคมดาบได้เล่า เหตุใดจึงไม่สามารถขึ้นเป็นผู้นำได้กัน เฮ้อ อารมณ์เช่นนี้ของเจ้าน่ะ ถ้าเป็นแค่นักฆ่าคงน่าเสียดายมากเลย แต่คำโอ้อวดก็ควรต้องมีศักยภาพอยู่ด้วย ฮึบ ฮิ อะ ฮิ อะ อย่าไปสนใจนางเลย เจ้ารีบพูดมาสิว่าเกิดอันใดขึ้น กับคุณชายสือคง นี่ข้าได้ยินมาว่า ตั้งแต่ที่คุณชายสือคงเรียนจบกลับมาจากดินแดนซีหยางก็มีบางอย่าง ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ 42 เป็นวิธีการต่อสู้ที่ย่ำแย่เสียจริง ตำหนักพักของสือคง คุณชายสือคงของพวกเราได้ยอมรับวิถีการใช้ คุณชายสือคงของพวกเราได้ยอมรับวิถีการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่แล้ว แล้วก็อารมณ์ดีมาก แต่ข้าคงต้องเตือนพวกเจ้าเสียหน่อย แต่ก่อนตระกูลสือคงถือเป็นตระกูลเก่าแก่ ที่มีชื่อเสียงยาวนาน ตรงนั้นเป็นสถานที่ที่คุณชายใช้พบแขกและอ่านหนังสือ หากไม่มีเรื่องอะไร ก็อย่าตามเข้าไปรบกวน อย่าให้ผู้อื่นมาพูดว่านางรับใช้ของตระกูลสือคง เราไม่รู้จักระเบียบเข้าใจหรือไม่ เข้าใจเจ้าค่ะ นี่ ไม่เคยรู้เลยว่า หน้าตาของคุณชายของเราเป็นแบบไหนนะ คุณชายสือคงอะนะ สีหน้าอะไรของเจ้ากันล่ะเนี่ย หรือว่าจะอัปรักษ์มากเลยงั้นหรือ อย่าไปสนใจนางเลย รีบพูดมาว่าคุณชายสือคง เป็นยังไง ข้าได้ยินมาว่าหลังจากที่คุณชายสือคง เรียนจบกลับมาจากดินแดนตะวันตก ก็มีบางอย่าง บางอย่างอะไรกัน ก็พวกนางรับใช้ที่ปฏิบัติเขานั่นสิ ผ่านไปไม่กี่วันก็หายตัวไป เพราะงั้นช่วงนี้นางรับใช้ในตำหนักสือคงมีไม่พอก็เลย ต้องรับคนด้านนอกเข้ามาเพิ่มนะ จริงหรือนี่ นี่ แค่เสียงของข้าก็ฟังไม่ออกงั้นหรือ ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ 13ฮึบ ถ้ายังไม่เจียมตัวข้าจะไม่เกรงใจแล้วนะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ในที่สุดข้าก็ตามหาเจ้าเจอสักที เจ้าเป็นใคร ดาบโม่เยเหตุใดจึงยอมให้นางปีศาจควบคุมได้กันล่ะ เจ้าเป็นใครกันนะ เอ้าขนาดเสียงของข้ายังฟังไม่ออกกันหรือ ข้าก็คือซวนหยวนอยู่ยังไงล่ะ ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ 14ท่านเขยโมวี่ฮะช่างเถอะหาพวกท่านไม่เจอข้าก็จะกลับแล้ว ใครใช้ให้พวกท่านออกไปด้วยพกร่มกันเล่าอะพวกนั้นมันพวกท่านเขยนี่นะ เอ๋ทำไมถึงมีเจ้าแค่คนเดียวล่ะ ท่านเขยล่ะ เมื่อครู่ท่านเขยกังวลว่าจะมีผู้บุกรุกอีก เขาก็เลยกลับไปก่อนน่ะ กลับไปแล้วงั้นเหรอ คุณหนูตั้งใจให้ข้าออกมาส่งร่มให้พวกเจ้าแท้ๆ ให้เจ้าออกมาส่งร่มให้พวกข้างั้นเหรอ เช่นนั้นหรือว่าที่เรือนจะเหลือแค่คุณนายกับคุณชายหลังแค่สองคน มิน่าล่ะ คุณชายถึงได้รีบร้อนกลับไปเช่นนั้น ขืนไปช้ากว่านี้ คงได้กินหญ้าแทนแหงๆหน่อยนะ คุณหนูตระกูลของพวกข้านะ ไม่ใช่คนเช่นนั้นเสียหน่อย อีโอ้ย อดกินแอปเปิ้ลเลย ฝนตกซะแล้ว เจ้าโม่หลาน ชิง ตอนนั้นที่ข้าเดินตามกลิ่นอายปีศาจไป เจ้าพวกปีศาจชั้นต่ำที่ข้าได้กลิ่นล้วนถูกฆ่าตายหมดแล้ว แต่กลับมีปีศาจตนหนึ่งซ่อนกลิ่นอายของตัวเอง และหาตัวไม่เจอเสียที ในตอนนั้นในศาลบรรพบุรุษมีแค่ข้ากับเสี่ยวเหอสองคน ก็ไม่แปลกที่ท่านจะสงสัยข้า ไม่เพียงแค่ท่าน เพื่อความปลอดภัยของตระกูลโม่ หลังจากกำจัดเจ้าทิ้งแล้ว ข้าก็จะกำจัดนางรับใช้ของเจ้าทิ้งซะด้วย <laughs> ชิง บังคับให้ดาบโม่เย่ยอมรับข้าเป็นนาย คิดดีแล้วหรือเจ้าคะ หากท่านทำเช่นนั้น คงจะอันตรายมาก ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ 45 เดือนก่อน ข้าเพิ่งไปที่ตระกูลซวนหยวนมา ได้ยินมาว่าเมื่อ1 ปีก่อน คุณหนูใหญ่ตระกูลซวนหยวนได้เก็บเด็กผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บหนักมาจากสนามรบด้วย ระหว่างที่เด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ตำหนักซวนหยวน ทั้งสองต่างสนิทสนมกันมาก เป็นเหมือนดังพี่สาวน้องสาวแท้ๆกันเลยล่ะ แต่หลังจากนั้นคุณหนูเรือนใหญ่ก็ออกเรือน คนคนนี้ก็เหมือนกับไม่เคยมีตัวตนมาก่อน หายไปจากตระกูลซวนหยวนอย่างไร้ร่องรอย ปีศาจชั้นสูงไม่เพียงแต่สามารถซ่อนกลิ่นอายปีศาจของตัวเองได้เท่านั้น แต่ยังสามารถสิงเข้าไปในร่างกายคนอื่นได้ด้วย เจ้าไม่เหมือนกับคุณหนูใหญ่ที่เคยได้ยินมาจากตระกูลซวนหยวนแม้แต่นิดเดียว แต่กลับปิดบังหลอกลวงผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งสองของตระกูลซวนหยวน และแต่งเข้าตระกูลโม่มาได้ พอเอาเบาะแสทุกอย่างมารวมกันแล้ว ก็ทำให้อดคิดมากไม่ได้ เจ้าคงจะตามสิงร่างเดิมของคุณหนูใหญ่ตระกูลซวนหยวนสินะ ฮะ มีเหตุผลนี่ จนตัวข้าเองไม่รู้ว่าจะโต้แย้งตนเองอย่างไรแล้ว ถึงตอนนี้ยังจะปากแข็งอีกนั้นหรือ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆ บังคับให้ดาบโม่เย่ยอมรับข้าเป็นนายท่านคิดดีแล้วเหรอเจ้าคะ ทำเช่นนี้ อาจจะเป็นอันตรายมากก็ได้ ถ้าเกิดว่าข้า ครั้งนี้ กับการตามลบล้างปีศาจข้าได้ยินข่าวที่น่าสนใจมาจากพวกปากพล่อยทั้งหลาย ว่าเมื่อ1 ปีก่อน ตระกูลปีศาจเกิดการแย่งชิงตำแหน่งกันมาก่อน ตามที่กล่าวขานกันมา ผู้นำปีศาจคนเดิมต้องการที่จะยกตำแหน่งให้กับบุตรสาวของตัวเอง แต่กลับถูกบุตรชายคนเล็กของตัวเองทำเสียแผน1 ปีก่อนเป็นช่วงเวลาที่โลกมนุษย์ทำการล้างเผ่าพันธุ์ปีศาจและต่อสู้ กันจนได้รับชัยชนะกลับมา ล้วนคือเรื่องของเมื่อ1 ปีก่อน ช่างเป็นความบังเอิญที่น่าตกใจใช่ไหมล่ะ ข้าไม่ใช่ปีศาจ ข้าไม่ใช่ ข้าขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับตระกูลม่ออีกต่อไปแล้ว ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าเจอกันอีกเลย ลาก่อน เอ๋ หรือว่าคุณชาย ใหญ่จะเห็นเข้าว่าท่านแอบเล่นชู้กัน ยี่ มาวี ตกลงแล้วนางเอกเป็นใครกันแน่ทุกคน ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะคะ ว่าแต่ อยากดูกันต่อไหมทุกคน งั้นตอน 11 โมงเจอกันนะคะ อีก 5 ตอนค่ะทุกคน เย้